สวัสดีค่ะ ฮอนด้าแอดคอร์ดท้ายก้อนนะคะทุกท่าน คันนี้ราคา หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็น CD5 ตัวนอกหลังคาซันรูฟนะคะ รถยนต์ปี เก้าสี่ สีสวยนะคะ รอบคันนะคะทุกท่าน เชื้อเพลิงเป็นเบนซินค่ะ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ เติมได้หมดนะคะ เครื่องยนต์ เอฟ ยี่สิบสอง บี วีเทค ค่ะทุกท่าน หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สวยหรูตามรูปนี้เลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับค่ะ ซันรูฟหลังคาไฟฟ้าเปิดปิดได้ปกติ เครื่องดีวิ่งทางใกล้ทางไกลได้สบายนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power นะคะ แบตเตอรี่แห้งใหม่เพิ่งเปลี่ยนค่ะ ความร้อนปกติวิ่งทางไกลได้สบายค่ะ แอร์ดิจิตอลนะคะ เย็นๆค่ะทุกท่าน วิทยุมี มีลำโพงสี่ดอกด้วยนะคะ มีแอร์แบ็กค่ะ เลขไมล์ขึ้นครบ ระบบไฟใช้สมบูรณ์นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะทุกท่านด้านหลังนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะ ภาษีพรบปีหกหกค่ะทุกท่าน สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถทดลองขับก่อนได้ค่ะ เบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ พิกัดดูรถได้ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ก่อนออกเดินทางไปดูอย่าลืมโทรนัดล่วงหน้ากับผู้ขายก่อนนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง แนะนำให้เดินทางไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ